กุญแจสำคัญ ไขประตูสู่ความสำเร็จของการสัมภาษณ์งาน สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้สวัสดีมีเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนๆ ที่กำลังจะไปสัมภาษณ์งาน หรือว่ามี plan ที่จะไปสัมภาษณ์งานกันค่ะ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ กด subscribe ที่ Channel ของสวัสดีกันด้วยนะคะ การสัมภาษณ์งานสำหรับบางคนมันก็คือการบีบคั้นที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต และสำหรับบางคนมันคือจุดเปลี่ยนชีวิตที่จะพลิกเปลี่ยน ซึ่งส่งผลกระทบต่อความสุขความสำเร็จในอนาคตทั้งหมด สวัสดีมีวิธีคิดดีๆมาให้เพื่อนๆไปปรับใช้กันนะคะ 1. ทุกอย่างอยู่ที่ใจ เวลาของคุณ เงินเดือนของคุณ ชีวิตรักของคุณ ประสบการณ์ของคุณ สุขภาพของคุณ สถานะทางสังคมของคุณ และความสุขของคุณ ทั้งหมดนี้จะเป็นตัวกำหนดทิศทางบางส่วนในการสัมภาษณ์งาน ถ้าสรุปว่าชีวิตนี้ขึ้นอยู่กับจังหวะ เวลาที่ลงตัวไม่กี่ครั้งจริงๆ แล้วก็ การสัมภาษณ์ก็เป็นหนึ่งในช่วงเวลานั้นแน่นอนค่ะ ซึ่งคุณจะชอบหรือไม่ก็ตาม แต่คุณต้องรู้ว่าคนที่ทำได้ดีในการสัมภาษณ์งาน มีแนวโน้มที่จะมีชีวิตที่ดี 2. การเตรียมตัว ด้วยการที่ต้องฝากชีวิตไว้อย่างมากกับผลที่จะตามมาภายหลัง จึงไม่น่าประหลาดใจเลย ที่ผู้เข้ารับการสัมภาษณ์จะเกิดอาการวิตกกังวล การเผชิญหน้ากับโชคชะตาของคนในการสัมภาษณ์งาน อาจจะเป็นสิ่งที่น่าหวั่นวิตกอย่างที่เป็นอยู่ แต่อย่างน้อยคุณจะได้รับการแจ้งล่วงหน้า และมีโอกาสได้เตรียมตัว ถือว่าคุณได้การบอกกล่าวให้ทราบถึงช่วงเวลาสำคัญของคุณการสัมภาษณ์งานนั้น คุณแค่ต้องฝึกให้หนักขึ้นกว่าคู่แข่งคนอื่น อีกวันละเล็กละน้อยเท่านั้น ไม่ใช่วันละหลายชั่วโมงแบบที่นักดนตรีฝึก ข้อได้เปรียบที่ได้รับข้อมูลจากวงใน เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณควรฉกฉวยถ้าทำได้ค่ะ 3. เผชิญหน้ากับโชคชะตา การเรียนรู้วิธีทำให้การสัมภาษณ์งานดีขึ้นแค่สักนิดหน่อย ก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดที่คุณทำได้สำหรับตัวคุณเองอย่างหนึ่งแล้ว จงทำให้คุ้มค่าเงินทองและเวลาสำหรับผู้ที่ผลักดันตัวเองให้หนักขึ้นกว่าคนอื่นๆ อีกหน่อย ความสำเร็จในการสัมภาษณ์ก็จะอยู่แค่เอื้อม เกี่ยวกับการเผชิญหน้ากับโชคชะตาให้ดีที่สุดนี้ ประกอบด้วยการหาคำตอบที่จริงใจ และเป็นประโยชน์ให้กับคำถามที่สำคัญ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ให้มาก เพราะเมื่อตอบคำถามสำคัญ หรือคำถามมาตรฐานได้ดีแล้ว คำตอบสำหรับคำถามอื่นๆทุกข้อก็จะดีไปเอง 4. เป็นตัวของตัวเอง ดูเหมือนไม่ใช่คำแนะนำที่ใหม่สักเท่าไหร่ แต่มันสำคัญมากๆเลยค่ะ พวกผู้สัมภาษณ์ก็เป็นเพียงแค่มนุษย์ พวกเขาต้องการรู้สึกถึงอารมณ์ และการเชื่อมสัมพันธ์กับบุคคลจริงๆ ไม่ใช่กับนักการเมือง พวกเขาชื่นชอบเวลาที่ความรู้สึกเชื่อมสัมพันธ์นั้นเกิดขึ้นในห้องสัมภาษณ์ ทว่ามันก็ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยเท่าที่ควร ช่วงเวลาที่สัมภาษณ์เป็นตัวของตัวเองในช่วงนั้นแหละ จริงอยู่ที่สภาพแวดล้อมและบทสนทนาที่ไม่เป็นธรรมชาติทำให้คุณเคอะเขินหรือประหม่าได้ แต่หลังจากตะลุยคำตอบสำเร็จรูป ผ่านการหยุดชะงักด้วยอาการเคอะเขิน และผ่านความจริงครึ่งเดียวมาแล้ว สิ่งที่เหลือก็คือ บรรดาผู้สัมภาษณ์ที่กระหาย อยากเผชิญหน้าอย่างแท้จริงกับมนุษย์ที่ซื่อสัตย์จริงใจ ถ้าคุณพูดออกมาจากใจและไม่เกินจริง หลอกลวงตบตา หรือพูดจาไร้สาระแล้ว คุณก็กำลังมอบในสิ่งที่ผู้สัมภาษณ์กระหายจะได้พบ พวกเขาจะจดจำคุณได้แน่นอน 5. มันเกี่ยวกับว่าคุณเป็นใคร และเหมาะจะทำอะไรต่างหาก ข่าวดีสำหรับคุณก็คือ การทำให้ตัวเองรองรับอนาคตได้นั้น เป็นทักษะที่สามารถเรียนรู้กันได้ ซึ่งคุณสามารถแสดงออกให้เห็นในการสัมภาษณ์ ทุกอย่างเป็นเรื่องของการเลือกนำความคิดของคุณมาใช้กับการทำงาน อย่าแปลกใจที่ได้รู้ว่า บรรดานายจ้างชอบคนที่มี mindset เป็นอุดมคติ มากกว่าคนที่มีทักษะครบถ้วนกับตำแหน่งงาน หากไร้ซึ่ง mindset ที่คู่ควร 6. มองในจุดที่นายจ้างมองหา เมื่อรู้ว่าการมีความคิดที่ตอบสนองต่องานอย่างเหมาะควร คือกุญแจสำคัญ นั่นทำให้คุณมองในสิ่งเดียวกับสิ่งที่นายจ้างมองหา ไม่ใช่เรื่องยากที่จะเรียนรู้ว่า คุณสมบัติสำคัญต่อไปนี้ คือสิ่งที่คุณต้องมี หรือพัฒนาให้มีขึ้น 1. ความกว้างไกล 2. คุณธรรม 3. ความอดทน จงพิจารณาคุณสมบัติสำคัญที่คุณมีอยู่ณเวลานี้ แล้วพยายามตอบคำถามอย่างชัดเจน และตรงไปตรงมาว่าคุณครอบครองอยู่จริง วันนี้เพื่อนๆคงได้ความรู้จากเรื่องราวดีๆที่สวัสดีเอามาฝากกันนะคะ วันนี้สวัสดีขอลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe ช่องทางสวัสดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ